สวัสดีครับ สวัสดีในยามแลงๆนะครับ มื้อนี้เป็นวันที่แปดนะครับ กรกฎาคมนะครับผม ก็มื้อนี้มีโอกาสมาสำรวจแปลงมันนะครับผม ก็ ช่วงนี้ก็ฝนตกชุกนะครับผม ก็ตกเกือบซุมื้อนะครับผม ก็ เสี่ยงที่มันจะเน่านะครับ เกิดโรคเน่านะครับผม เท่าที่มาสังเกตเบิ่งก็ เริ่มตั้งตาอยู่นะครับผม ก็ได้นำฝนต่อเนื่องนะครับ ลำต้น ก็เริ่มยืด ขึ้นสูง ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับผม หลังจากที่ชะงักแล้งมา เกือบสามเดือนนะครับผม ตั้งแต่ปลูกมาวันที่สอง สองกุมภาพันธ์นะครับผม ซึ่งช่วงนั้นก็เป็นฤดูร้อนนะครับ มัน บ่มีการพัฒนาการนะครับผม ต้นมันบ่ค่อยเจริญเติบโตนะครับ ก็เพิ่งมา ยืดขึ้นแน่ช่วง เดือนพฤษภานะครับ ช่วงมีฝนมาใหม่ๆนะครับผม ก็หลังหลังจากที่ ฝนตกมากอะ ตกอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็มีถิ่มช่วงไปช่วงหนึ่งนะครับ ถิ่มช่วงไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ แล้วก็ตกยาวเลยนะครับ มา อาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับ เกือบสองอาทิตย์แล้วนะครับ ดิน ซุ่มดินลมเลยนะครับผม แต่ดีนะปีนี้นะครับ ผมเสียบเลิกนะครับผม ก็จะบ่มีปัญหาต้นมันล่มนะครับ กับตอนนี้นะครับ มันแปลงนี้อายุได้ ห้าเดือนกับอีกห้ามื้อนะครับผม ความสูงลำต้นก็จะอยู่ประมาณ เมตรนะครับ เมตรห้าสิบ ก็เฉลี่ยประมาณนี้นะครับผม ก็มีหม่องงามหม่องบ่งามแน่นะครับผม หม่องตายหม่องสามก็มีนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ จะมาอธิบาย ในเรื่องของ ปุ๋ยนะครับธาตุอาหารต่างๆนะครับผม ก็ สิมาเว้าถึง ในส่วนของธาตุอาหารรองนะครับ แล้วก็ธาตุอาหารเสริมนะครับผม ว่าเขามีความสำคัญ กับมันสำปะหลังจั่งใดนะครับผม คือปกตินะครับ ส่วนมากแล้วการให้ปุ๋ยนะครับ พืช จะต้องการธาตุอาหารหลักๆก็คือสามธาตุนะครับผม ที่ต้องการในปริมาณที่หลายนะครับ คือธาตุไนโตรเจนฟอสฟอรัสแล้วก็ โพแทสเซียมนะครับผม แต่ในธาตุอาหารที่ขาดบ่ได้ คือกันก็คือ ธาตุรองและธาตุเสริมนะครับ ธาตุรองก็จะมีธาตุ แคลเซียมนะครับ แมกนีเซียมแล้วก็กำมะถันนะครับผม แล้วก็พวกจุลธาตุต่างๆอีก หลายธาตุอยู่นะครับ ซึ่งทุกธาตุนะครับล้วนแล้วแต่มีความสำคัญนะครับ กับมันสำปะหลังเฮาทั้งเบิดนะครับผม แต่เขาก็จะ อาจสิบ่ได้ต้องการในปริมาณที่หลายนะครับแต่ก็ขาดบ่ได้นะครับผม เพราะว่าพวกธาตุรองธาตุเสริมนะครับ จะเป็น ซ้ำเป็นตัวซอยนะครับผม ตัวส่งเสริมนะครับให้ธาตุอาหารหลัก ทำงานแบบมีประสิทธิภาพนะครับสูงขึ้นนะครับผม ก็ยกตัวอย่างเช่น ถ้า พืชเขาขาดธาตุ แมกนีเซียมนะครับก็จะเฮ็ดให้ ใบเหลืองซีดนะครับผม ก็ จะสังเคราะห์แสงได้บ่ดีนะครับ ซึ่งธาตุแมกนีเซียมก็จะไป ซอยในเรื่อง ของการ เพิ่มคลอโรฟิลล์นะครับไปซอย ธาตุไนโตรเจนนะครับผม จะไปซอยในธาตุหลักนะครับ เฮ็ดให้ธาตุไนโตรเจนนะครับ ดึงศักยภาพนะครับผม ของปุ๋ย ให้เพิ่มมากขึ้นนะครับผม อีก ธาตุหนึ่งก็จะเป็นธาตุสังกะสีนะครับผม ธาตุสังกะสีจะเป็น จุลธาตุนะครับเนาะหรือว่าธาตุอาหารเสริมนะครับ ก็จะซอยในเรื่อง เฮ็ดให้พืช มีภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับผม ทนต่อสภาพ อากาศที่แรงจัด หรือว่าหนาวจัดนะครับผม ก็ จะบ่เฮ็ดให้พืช ชะงักนะครับ การเจริญเติบโตนะครับผม ซึ่ง ธาตุต่างๆนะครับสำคัญนะครับผม จะทิ่มบ่ได้นะครับผม ซึ่ง บางแปลง นะครับ ในดินบางส่วนก็อาจจะมีธาตุพวกนี้อยู่นะครับผม แต่เวลาเราปลูกพืชโดนๆไปหลายปีไปนะครับ พวกจุลธาตุหรือว่าธาตุรองพวกนี้ อาจจะ เบิดไปนะครับผมหรือว่าเสื่อมหายไปนะครับผม เราก็ต้องหาธาตุพวกนี้มาเสริมให้เขานะครับ ถ้าว่ามีปุ๋ยทางดินก็ ใส่เป็น เอามาฉีดทางใบแทนก็ได้นะครับผม ก็ ธาตุอาหารพวกจุลธาตุหรือว่า ธาตุรองนะครับผมก็จะมีในพวกน้ำหมักต่างๆนะครับผม ก็บ่ต้องไปหาซื้อ หลายอย่างนะครับผม จะไปหาซื้อมาแต่ละถาด มันก็ ใส่งบ หลายนะครับ เบิดงบหลายนะครับผม หาได้ง่ายๆในปุ๋ยน้ำหมักนะครับผม ยกตัวอย่างเช่นพวกน้ำหมัก มูลสัตว์นะครับผม พวกน้ำหมักขี้หมูน้ำหมัก ขี้งัวขี้ค้างคาว นะครับ ขี้ไก่นะครับผมมีเบิดนะครับผม ก็นำมาหมักให้ถึงวิธีนะครับผมค่อยเอามาใส่นะครับผม ก็ ในพวกน้ำหมักจะมี ครบทุกธาตุนะครับผม เกือบครบทุกธาตุนั่นแหละครับ แต่ว่าจะ ปริมาณของ ธาตุอาหารก็จะบ่เข้มข้นนะครับจะบ่หลายปานใดนะครับ แต่ถึงไม่น้อยก็ เขาก็บ่ได้ต้องการในปริมาณที่หลายนะครับผม สำหรับพืชนะครับผมพวกธาตุรองธาตุเสริมนะครับ ก็ จะใส่พวกน้ำหมักนะครับมาทดแทนได้นะครับ เขาก็ฉีด ทางใบควบคู่ไปครับปุ๋ยเกล็ดนะครับหรือว่าปุ๋ยน้ำนะครับผม ก็ จะเฮ็ดให้พืชบ่ขาด สมดุลธาตุอาหารนะครับผม ก็ จะเฮ็ดให้ใบ เขียวเข้มนะครับผม สังเคราะห์แสงได้ดีนะครับ เฮ็ดให้ใบเขียวเข้มที่สุดนะครับผม ก็อย่าพยายามเน้นธาตุโพแทสเซียมหลายเกินไปนะครับผม ก็ใส่ควบคู่ไปกับ ทุกธาตุนั่นแหละครับ ควบคู่กันไปนะครับ ก็เฮากับเบิ่งสัดส่วนเอาตามอายุของมันสำปะหลังนะครับผม ว่าช่วงใดควรใส่ ธาตุตัวใดหลายตัวใดน้อยนะครับผม อย่างช่วงแรกๆเฮาก็เน้นพวกธาตุไนโตรเจนแน่นะครับ หลายแน่นะครับผม หรือว่าเฮาสิใส่สูตรเสมอก็ได้นะครับผม สูตรเสมอนะครับ เป็นเบสิกพื้นฐานนะครับผม งามอยู่นะครับสูตรเสมอ คือช่วงแรกเราต้องทำโครงสร้างให้ได้นะครับผม ต้นใบสมบูรณ์นะครับผมเดี๋ยว ระบบหัวก็จะตามมานะครับผม ถ้าช่วง สามสี่ เดือนขึ้นไปเราก็ จะมาเพิ่ม ในส่วนของปุ๋ย ธาตุโพแทสเซียมนะครับเพิ่มขึ้นมาแน่นะครับผม แต่ว่าอย่าให้หลายนะครับถ้าให้หลาย เขาจะนอกปุ๋ยนะครับผม จะนอกปุ๋ยนะครับ ให้ปริมาณที่เหมาะสมนะครับเนาะ ถ้าเราให้หลายนะครับ ใบล่างนะครับ ใบส่วนล่าง เขาจะโลนไว้นะครับผม ซึ่ง บ่เป็นผลดีปานใดนะครับผม ก็ เฮ็ดให้เขาใบโลนช้าที่สุดนะครับ ดีเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ยังบ่ทันโลนนะครับผมนี่ อายุห้าเดือนกว่าแล้วนะครับผม ก็จะอยู่เกือบติดดินแล้วครับพี่น้อง มีผลดีแบบใดนะครับผม ก็ ถ้าในช่วงเบิดฝนแล้วนะครับ เบิดฝนแล้วนะครับผม ก็ถ้าเราบ่ได้มาให้ปุ๋ยทางใบนะครับผม ช่วงนั้นเขาจะขาดธาตุไนโตรเจนนะครับผม ซึ่งธาตุไนโตรเจนก็มีส่วนสำคัญ ในการสร้าง คลอโรฟิลล์นะครับ หรือว่าเฮ็ดให้ มันสำปะหลังเราใบเขียวนะครับผม ถ้าใบเขียว เข้มนะครับผม เขาก็จะสร้างอาหารนะครับ ไปเลี้ยงในส่วนต่างๆได้ดีนะครับผม สมมติถ้าใบเหลือหน่อยนะครับ การสร้างอาหารก็จะน้อยลงนะครับผม ก็เฮ็ดให้หัวมันเฮาบ่ใหญ่นะครับผม ก็ ในช่วงนั้น ช่วงใกล้สิขุดนะครับใกล้สิครบปีนะครับ หัวมันเขาจะก้าวกระโดดเลยนะครับ ความใหญ่นะครับ ขยายขนาดนะครับ ช่วงหกเจ็ดเดือนนี่จะ บ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับพี่น้อง ก็อยู่ราวๆประมาณแขนนะครับผม แต่พอช่วงใกล้ขวบ เขาจะ ใหญ่แบบก้าวกระโดดเลยนะครับ อาจจะเป็นซ้ำขาซ้ำแข้งไปนะครับผม สำคัญนะครับ อย่าทิ่มธาตุไนโตรเจนนะครับผม ถ้าเราจะมาให้ปุ๋ยระเบิดหัวนะครับผม เน้นธาตุอาหารในทุกทุกธาตุนะครับผม ใส่รวมๆกันไปนะครับ เขาจะได้เกิดความสมดุลนะครับผม แล้วเขาจะบ่ชะงักนะครับผม เขาก็จะเจริญเติบโตได้ต่อเนื่องนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็นำ สาระความรู้นะครับ วิธีการ ให้ปุ๋ยต่างๆนะครับผม ก็เพื่อ ให้ได้ผลผลิตที่ดีนะครับผม ให้ปุ๋ยจังใดแบบใดนะครับผม ศึกษาควบคู่ไปนำนะครับผม ก็เฮ็ดมา เราก็เบิ่งจากประสบการณ์นำนะครับผม เราก็เรียนรู้ไปนำนะครับ นำมาปรับใส่ประยุกต์ใส่เอานะครับผม ใครอยาก ได้ผลผลิตหลายผลผลิตที่ดีนะครับผม ก็ต้อง ค้นคว้าหาความรู้ ควบคู่ไปนำนะครับ ปฏิบัติไปนำนะครับผม สังเกตการเปลี่ยนแปลงนะครับต่างๆ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มืดค่ำแล้วนะครับเนาะ สำหรับ ผมนะครับวาวโหนงนะครับ ก็ ขอตัวลาไปก่อน ก็ฝาก กดไลค์กดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจ ในการเฮ็ดคลิป ดีๆมีสาระความรู้นะครับผม ก็มีหยังก็สอบถามได้นะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับผม จะได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเนาะครับ ผู้ใดมีสูตรดีๆนะครับเคล็ดลับดีๆก็ซอยบอกกันนะครับผม ก็ เพื่ออยากให้พี่น้องเกษตรสวนมันสำปะหลังนะครับ สุผู้สุขคนนะครับได้ผลผลิตที่ดีนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ